สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ อันคาแต่ยุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เนาะ <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังหลาย บัดทีนี้อันก็มีปัญหา อันรู้สึกว่าอันจะเจ็บหน้าอกนิดนึงเนาะ พอดีอันน่ะ อันก็เลยไปหาหมอเนาะ ไปปรึกษาหมอว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ คืออันน่ะใส่หน้าอกซิลิโคนตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วอันก็ อันใส่ใต้กล้ามเนื้อเนาะ 400 ซีซี แต่อันน่ะเป็นคนบ่ค่อยมีหน้าอกเนาะ เฮาใส่เข้าไปมันก็บ่ได้ใหญ่ แนมเบิ่งใหญ่ปานใดเนาะ คือแบบอันน่ะเริ่มปวดหลัง เริ่มเจ็บหน้าอกเนาะค่ะ แบบคล้ายๆ หรือว่าอันบ่ฮู้ว่ามันเป็นพังผืดหรือว่าหยัง แค่ว่าอันเสริมได้แค่ 2 ปีเองแหละค่ะพี่น้อง อันก็เริ่มเจ็บละ เริ่มปวด เริ่มหงุดหงิด เริ่มเจ็บ เริ่มเหนื่อยแบบนี้ คือเฮาใส่บราก็เจ็บ บ่ใส่ก็เจ็บแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันก็เลย ช่วงนี้อันก็เลย เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยอันไปปรึกษาหมอเนาะ อยู่โรงพยาบาลบ้านเฮานี่แหละ อยู่โรงพยาบาลอิหยังก็ ไพรเวทเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ศรีสะเกษเนาะ ว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดดี อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แท้จริงนะอันอยากเอาออกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าเฮาสิตัดใจสินใจเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ว่าเนี่ยอันเริ่มหน้าอกเริ่มแข็งเนาะค่ะ บัดนี้ก็เวลานอนหรือว่าเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเจ้าของจะเจ็บเนี่ย ปวดบ่าปวดไหล่เนาะค่ะพี่น้อง คือเว้าง่ายๆ ซะ อันนอนตะแคงก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ปกติอันจะนอนตะแคงหรือว่านอนแบบราบได้แม่นบ่ค่ะ เอาหน้าลงกับพื้นนะ คือว่าช่วงนี้คือว่าอันนอนบ่ได้เลย บ่แม่นว่าแต่ช่วงนี้ ตั้งแต่อันเสริมมาอันแบบนอนตะแคงบ่ได้เลย อันนอนได้ท่าเดียวคือหงายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันถามเบิ่งว่าอันจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ แท้จริงอันก็อยากเอาออกเนาะ เพราะว่าอันใช้ชีวิตบ่ปกติเลยค่ะพี่น้อง คือแบบแต่ก่อนน่ะอันเคยออกกำลังกายเทื่อละ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้อันออกกำลังกายได้ครึ่งชั่วโมง อันก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่น้อง หลายอย่างเฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ค่อยถนัดเนาะ คือแบบมาเด้อ <laughs> ของปลอม ของปลอมมันอยู่ในร่างกายเนาะค่ะพี่น้อง คือเว้าง่ายๆ เลยอันบ่ถนัดอีหยังเลยนะ แต่ก่อนอันเคยแล่นกระโดดขึ้นต้นไม้ กระโดดลง กระโดดนั่นกระโดดนี่ เดี๋ยวนี้หยังก็ต้องระวัง 2 ปีแล้วเนาะค่ะ คือแบบปั่นจักรยานอีหยังแบบนี้ อันก็ต้องระมัดระวังเนาะ แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันก็เลยว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าอันจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ อันยังคิดอยู่ว่าเฮาจะเอาออกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ไปร้านมาเนาะค่ะ วันนี้ บักม่วง อันซื้อมาแต่อันราศีแล้วค่ะพี่น้อง ราศีสไลด์ อันไปร้านกะ ร้านกะบางมื้อเฮาก็ได้ขายของ บางมื้อก็บ่ได้ขายเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่แบบคนน่ะที่เขาจองมา ที่เขาเบิ่งยูทูบแต่ช่องของพ่อใหญ่นิกแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ได้ ใจสามีนางวัดความดันเนาะค่ะพี่น้อง คือนางต้องวัดเสมอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นางเปลี่ยนยาจากต่างประเทศมาเป็นยาบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องนางก็ต้องวัดความดันเสมอ แต่รู้สึกว่า2-3มื้อที่นางกินแล้วนางจะ happy เนาะแบบว่าความดันปกติแล้วก็นางบ่ค่อยเหนื่อยปานใดเนาะแบบนี้ เนี่ยแต่เป็นตรงกันข้ามอันน่ะจะเหนื่อยเร็วเนาะเพราะว่าตั้งแต่อันเสริมหน้าอกมาน่ะอันจะเหนื่อยเร็วทั้งที่อันน่ะ แข็งแรงเลยค่ะพี่น้องออกกำลังกายก็บ่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวทำเบิ่งเนาะว่าอันจะเฮ็ดจั่งใดอันยังคิดอยู่เนาะ แต่กันอันจะไปเอา ซิลิโคนออกอีหลีอันก็ต้องไปเฮ็ดงานบ่ได้จักประมาณเดือนหนึ่งเนาะอันก็บ่รู้คือกันต้องพักผ่อนก่อนเนาะ ให้แผลมันเข้าที่เข้าหยังหน้าอกก็สิแวบลงเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นคนบ่มีหน้าอกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันเอาแบบ คืออันอยากได้แบบแบบ มีแต่ว่าเหนื่อยน่ะขอแบบบ่มีคือก็ดีกว่าเนาะค่ะพี่น้อง ดาลี จังแม่นพ่อใหญ่เนาะ โอ้ <laughs> Your girlfriend always talking อ่ะ Stop.
I cannot stop it.
เพิ่นวัดความดันแล้วเขาก็บอกพร้อมนะคะพี่น้องเออโอเคบ่ความดันเจ้า
Good.
Good.
Good, very good.
Very good. You happy ฮะ
Very happy.
Except me. <laughs> เป็นอย่างนี้ happy ฉันกำลังมีความทุกข์ค่ะตอนนี้เจ็บหน้าอก เริ่มเจ็บหน้าอกนะคะพี่น้องเนาะเห็นอย่างนี่นี่นี่บ่าไหล่นี่อันจะเริ่มปวดละปวดข้อปวดบ่าไหล่เนาะค่ะพี่น้อง ละ Your girlfriend never stop talking ฮะ เครื่องวัดความดันเว้าแล้วเว้าอีกบ่เซาเพื่อเทื่อ นั่นแหละอันก็ถามเบิ่งว่าอันจะเฮ็ดจั่งใดเนาะเดี๋ยวอันจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่า หรือว่าอันจะเอาออกหรือว่าเราจะพบหมอกายภาพก่อนว่าเราจะเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพังผืดก็ได้เนาะเพราะว่า หน้าอกมันเริ่มแข็งแล้วมันเริ่มเจ็บ จ้าไปเฮ็ดมาเฮ็ดหยังอะเฮ็ดก็ได้ไปเสียเงินเอาออกอีก บาแต่เมียฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> หมายถึงว่าฉันเด้อค่ะบ่ได้เว้าถึงผู้อื่น แต่คนอื่นเขาเฮ็ดเขาก็ปกติเขาบ่เจ็บบ่หยังก็โอเคอยู่นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งน่ะ เป็นไปได้คือเฮาบ่ต้องเอาออกแต่ว่าเฮาต้องมีลูก ลูกดูดนมค่ะพี่น้อง ดูดนมสองครั้ง <laughs> But another thing, I don't need to take silicone out.
Ah,
I need to have kid.
Kid.
Yeah,
I will do kid.
They can make the drink the milk, จุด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  left and right.
I cannot drink the milk.
No. <laughs> I have to pregnant and I have the milk coming out.
Ah.
เป็นไปได้หมู่อันคนหนึ่งเขาก็เจ็บคือกันเนาะแต่ว่าเวลาเขาก็มีลูกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ลูกดูดนมดูดนมมันก็อาจจะโอเคขึ้นเนาะอันก็บ่ฮู้คือกันเนาะ <laughs> มีลูกก็ต้องหาเงินใส่เลี้ยงให้เขาอีกโอ้คนสิใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะลูกครึ่งไทยอิตาเลียน
Mm.
เดี๋ยวขี้ดื้ออีกเดี๋ยวต้องเบิ่งว่าอันจะแก้ปัญหานี้จั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆอันจะขอไปอนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่นิกก่อนมื้อนี้สิเฮ็ดซอสซีดให้เพิ่นเนาะแล้วอันก็เอาซอสมาเรียบร้อยแล้วก็อิหยังก็เอิ้นซอสซีดไอ้ไส้กรอกไส้กรอกค่ะพี่น้อง <laughs> เออเอาค่ะพี่น้องบ๊ายบายรักษาสุขภาพค่ะ